น้องแคทสวัสดีค่ะ <coughs> พอหายป่วยแล้วเราก็มา อาบน้ำ เย็นๆนะคะ จะบอกว่าไม่ได้ขัดสครับมาประมาณ3วันแล้ว <laughs> หนาวไงไม่สบายอยู่แก นี่เพิ่งทำงานบ้านเสร็จเนาะก็ <coughs> มาขัดสครับเลย สวัสดีนะคะ สครับกลูต้าเนื้อมะขามนะคะ หรือว่าสครับเดอะควีน ดูเนื้อสครับของเขาก่อนนะ <coughs> กลิ่นหอมมากนะคะ เพราะว่าไอ้สครับตัวนี้มันมีส่วนผสมของเนื้อมะขามเปียกนะคะ ขมิ้นนะคะ ว่านนางคำธนาคานะคะ ไพลสด น้ำนมนะ แล้วก็กลูตาไทโอน แล้วก็วิตามิน B3 นะคะ ดูมีกากมะขามด้วย แก นี่ อันนี้คือเปิดกระปุกใหม่เลยนะเนี่ย นี่ เดี๋ยวจะถูตรงแขนให้ดูก่อน ถูตรงแขนให้ดูก่อนเนาะ ถูตรงแขนก่อน ดูเนื้อสครับมันค่ะคุณ ดูเนื้อสครับของมันก่อนแก ดูสิ โหย คือ อันนี้คือแขนกิ๊บไม่ได้ วัน คือไม่ได้ถูมาประมาณ 3 วันนะ มาดูความเปลี่ยนแปลงว่าเราขัดแล้วเนี่ย พวกขี้ไคล พวกเซลล์ผิวเก่าที่มันไม่ได้ขัดมาประมาณ 3 วันเนี่ย มันจะแตกต่างกันขนาดไหน ดูน้ำนม มันฟินตรงนี้แหละนะ มันฟินตรงนี้แหละ มันฟินตรง น้ำนมนะคะ มันแตกออกมาแบบนี้ดู นะ ก็ขัดพอกผิวไว้ประมาณ 5 นาที 2 นาทีถึง 5 นาทีนะคะ ได้ยินไหมอะ เสียงเพลงดังไปไหมคะ เสียงเพลงดังไปไหม เดี๋ยวผ่อนเสียงเพลงลงนิดนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะว่าเฮ้ย <coughs> เมื่อคืนนี้คือไลฟ์สดแล้วเสียงเพลงมันดังมาก นี่ดูค่ะ ดูเนื้อสครับนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขัดจักระแลด้วยจักระแลดำๆนะคะ ก็ จะเปลี่ยนจักระแลดำๆให้มันขาวใสขึ้นได้นะคะ ต่อนะคะ ต่อนะคะ ฟินมากเลยค่ะ สวัสดีทั้ง 500 ท่านนะคะ สครับกลูต้าเนื้อมะขามนะคะ ใครใช้นี่คือ ต้องกลับมาซื้อซ้ำนะ เนี่ย จะขัดแค่ข้างนี้นะคะ อีกข้างนี้จะยังไม่ขัดนะ แล้วเรามาดูว่าข้างที่เราขัดกับข้างที่ไม่ขัดเนี่ย มันจะแตกต่างกันขนาดไหน สวัสดีนะคะ ทั้ง 300 ท่านนะคะ มือด้านๆนะคะ ใครที่แบบว่าปัญหาแบบข้อนิ้วด้าน มีไหมบางคนอาจจะมีนะ ข้อนิ้วด้านนะ ข้อศอกด้านนะ ขัดข้อศอกนะ ขัดรอนะคะขัดรอให้ เข้ามาดูเยอะๆก่อนนะ สวัสดีน้องตั๊กนะคะจำได้นะน้องตั๊กนะอยู่บ้านขยุ่นบ้านเดียวกันเลยวันนี้พี่กลับบ้านนะคะน้องตั๊กกลับบ้านหรือยัง ถ้ายังไม่กลับนะเดี๋ยวพี่จะเอาสครับไปขัดให้ที่บ้านเลยเอาไหม นี่ จุดด่างดำหายเกลี้ยงค่ะคุณน้องเชื่อเลย 99% ของลูกค้านะคะได้สั่งไปแล้วเนี่ยสั่งซ้ำแน่นอนนะกลับมาสั่งซ้ำอีกรอบหนึ่ง กลับมาเปิดบิลเลยยิ่งเยอะนะ สครับตัวนี้ยิ่งกลับมาเปิดบิลยิ่งเยอะ สังเกตว่าจะเห็นรอยเสื้อในใช่ไหมนี่นะคะรอยเสื้อในของเรา ก็คือพอเราขัดไปได้สักพักขัดไปได้สักระยะหนึ่งอะยังไม่หมดกระปุกหรอก มันจะค่อยๆจางหายไปเลยแหละแก อยากให้ขาวตรงไหนขัดตรงนั้น อันนี้คือขัดข้างเดียวก่อนนะ ขัดให้เห็นข้างเดียวก่อนเดี๋ยว อีกข้างหนึ่งค่อยขัดจะได้ทุกคนจะได้เห็นข้อแตกต่างว่าเฮ้ย มันขาวใสจริงๆแม่หมูแดงสวัสดีค่ะแม่หมูแดงมาแล้ว วันนี้มาไลฟ์แต่เช้าเลยนะคะคุณแม่เพราะว่า เพิ่งว่าง <laughs> นี่ สครับกลูต้าน้ำมะขามนะคะสมุนไพรเน้นๆนะคะ ดูแก ดูเนื้อสครับมันแตกตัวมาเป็นน้ำนมนะ คืออันเนี้ยด้วยความที่ว่ามีส่วนผสมของน้ำนมนะคะก็เลยทำให้เป็นแบบเป็นสีน้ำนมแบบนี้นะ สังเกตที่แขนเลยนะจ๊ะ มาทีนี้ จะล้างแล้วนะ จะได้เห็นเลยนะว่าเฮ้ยข้างที่ขัดกับข้างที่ไม่ขัดมันต่างกันแค่ไหน มันต่างกันขนาดไหน มาดูค่ะมาดู ความแตกต่าง ความแตกต่างของ ข้างที่ขัดกับข้างที่ไม่ขัด ข้างที่ขัดกับข้างที่ไม่ขัดนะคะ นี่ ข้างนี้คือข้างที่ขัดนะ ส่วนข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้ขัด ข้างที่ขัดนะคะ มันจะมีผิวที่วาวฉ่ำ วาวฉ่ำนุ่ม วาวฉ่ำแล้วก็นุ่ม มาไวค่ะคุณแม่ค่ะ วันนี้กิ๊บมาไวนะ เพราะว่า เพิ่งว่าง <laughs> เพิ่งว่างค่ะคุณแม่ อ้าว ตายหาแล้ว กลับด้านนะคะ สวัสดีนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ แม่นี่คือข้างที่ กิ๊บขัดไป ดูกากมะขาม บอกเลยนะคะว่าเคล็ดลับความขาวความฉ่ำเงาตัวนี้นะคะ ใครนำไปใช้นะคะ ขาวกันทุกคนนะ บอกเลยว่าขาวกันทุกคนนะ แม่ทรายสวัสดีค่ะ แม่ทรายสวัสดีค่ะ แม่ทรายมาแล้ว แม่ทรายกดแชร์ได้ยังคะ <laughs> หน้าก็จะสดหน่อยนะคะ หน้าก็จะสดหน่อยเพราะว่า ยังไม่อาบน้ำ นี่แหละอาบน้ำแล้วเนี่ย อาบน้ำแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ตัวแทนทักมา ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้แม่ขัดก่อนแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ให้แม่ขัดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าแม่กำลังขัดอยู่นะจ๊ะตอนนี้ อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ มาแล้ว มาแล้ว ตายห่าแล้ว หน้าจอเปียก มันจะต้องออกไปอัตโนมัติแน่ๆเห็นนะคะทุกคนคะ แป๊บหนึ่งนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะโอ้โหแบบว่า เมื่อกี้นี้หน้าจอโทรศัพท์เปียกนะ สวัสดีนะคะพี่กิ่งนะคะสวัสดีนะคะเมื่อสักครู่นี้คือไลฟ์อยู่มือเปียกคือไม่สะดวกพิมพ์จริงๆเอาจริงๆ <laughs> มือเปียกอยู่ค่ะพี่สาวคือไม่สะดวกพิมพ์จริงๆนะคะ จะบอกว่าถ้าถามว่า ขัดหน้าได้ไหมคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วนะเดี๋ยวจะขัดหน้าให้ดูกันเลย ขอโทษจริงๆ แตะไม่ได้เลย หน้าจอโทรศัพท์เปียก โอเค มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวจะขัดหน้าให้เห็นเลยขัดตัวแล้วขัดหน้าอะไรนี้ ใครอยากดูคลิปไหม ขัดหน้านะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องทำความสะอาดใบหน้าของเราก่อนถูกต้องไหมคะอันนี้คือขัดบำรุงผิวหน้านะ สำหรับผิวหน้านะคะแนะนำนะคะขัดอาทิตย์หนึ่งเนี่ย 2-3 ครั้งพอนะคะ ขัดสครับอาบน้ำขัดสครับค่ะคุณขาคุณขานะคะ นะ ดูเลย ขัดให้เห็นเลยอ่ะใครอยากเห็นนะคะใครอยากแชร์ให้ลูกทีมเห็นนะคะว่าขัดสครับเนี่ยขัดหน้าได้ไหมมันแสบไหมนะจะบอกเลยว่าไม่แสบไม่มีระคายเคืองเลยนะคะตัวนี้นะคะไม่แสบไม่ระคายเคืองผิวนะ ไม่แสบไม่ระคายเคืองผิวเลย แต่ระวังใหญ่เข้าตานะ <laughs> มะขามเข้าตานี่ก็แสบอยู่นะเธอ นี่ แชร์ลงกลุ่ม10กลุ่มแล้วโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณศิริรัตน์น่ารักมากเลย ขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้วันนี้ถูกหวยกันทุกคนเลยนะคะ ใครกดไลค์กดแชร์วันนี้นะคะขอให้ถูกหวยเลย ถูไปเลยค่ะอย่าให้ถูนะคะถูตรงที่เราต้องการให้ทำความสะอาดนะตัวเนี้ยสิวเซียนเยอะๆใช่ไหมเนี่ยสิวเซียนเยอะๆเนี่ยถูเข้าไป ถูวนเข้าไป นะ ถูไม่ต้องถูนานเหมือนถูผิวก็ได้นะ ไม่ต้องถูนานเหมือนถูผิวก็ได้ เพราะว่า หน้าของเรามันอ่อนโยนกว่า ไม่ต้องถูนานเหมือนถูผิว เพราะว่า มันจะบางกว่าผิวเราใช่ปะถ้าเราถูนานๆมันจะ บางมันจะทำให้ผิวเนี่ยเหี่ยวย่นง่ายแล้วก็เป็นริ้วรอยด้วย ฉะนั้นเราขัดพอประมาณขัดประมาณ1นาที ขัดประมาณ1นาที ขายสครับค่ะคุณพงธนา ขายสครับกลูต้าเนื้อมะขามค่ะ ค่ะ โอเค เป็นไงนะคะพอเราขัดเสร็จแล้วหน้าของเราก็จะใสขึ้นเยี่ยงนี้นะจ๊ะ ล้างก่อนล้างก่อน นี่ หน้าก็จะใสขึ้นแบบนี้ สวัสดีทั้ง 1,900 ท่าน นะสครับกลูต้าเนื้อมะขามนะคะกระปุกละ230 บาทนี่เลยนะขัดหน้าก็ได้นะคะขัดผิวก็สวยขัดหน้าก็ขาวนะคะใช้ได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ผิวกายเลยคือปกติสครับทั่วไปมันจะใช้ไม่ได้ขนาดนี้ซึ่งเนื้อสครับมันจะหยาบนะแต่ว่าไอ้เจ้าสครับกลูต้าเนื้อมะขามตัวเนี้ยเนื้อสครับของมันละเอียดมาก ดูแล้วอย่าคิดอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นน้ำเป็นเหมือนพริกแกงส้มนะ <laughs> พริกแกงเผ็ดพริกแกงส้มแบบนี้ไม่ใช่นะที่จริงมันคือสครับนะคะ ดูดิยังมีหมอยมะขามอยู่เลยเนี่ย หมอยมะขาม ก็อย่าขัดอีกรอบอ่ะขัดรอบที่สองก็ไม่แสบหน้าหรอกเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าขัดแรงไง จะได้ให้เห็นเลยว่าเออเนี่ยมันอ่อนโยนจริงนะ พอกก่อนพอกก่อนขัด อันนี้เขาเรียกว่าพอกก่อนขัด นี่อันนี้เขาเรียกว่าพอกก่อนขัด นะ แบบนี้เขาเรียกว่าพอกก่อนขัด ขัดขาขัดขา ขัดขานะคะ ขัดขาขาจะได้ เนียนๆ ใครมีปัญหาแบบว่าส้นเท้าแตกนะส้นเท้าแตก เท้าด้านอย่างเงี้ยส้นเท้าแตกเท้าด้านอย่างเงี้ยเราก็ถูขาถูตรงที่มันแตกลาย ตรงที่มันด้านอะแล้วมันจะขาวกระจ่างใสขึ้น กิ๊บก็มีปัญหาส้นเท้าแตกแล้วก็ส้นเท้าด้านนะทุกคน อันนี้คือที่เห็นนี่คือพอกหน้าก่อนนะ พอกหน้าก่อน พอกก่อนถู ถูขาอยู่ โอเค ดูหน้ากันก่อน ดูหน้ากันก่อน พอกเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาถูหน้ากัน คุณขาที่อยู่บนใบหน้ากิฟตอนนี้คือสครับผิวนะคะ สครับขัดผิวนะคะ ซึ่งเนี่ยใบหน้าของเราเนี่ยมันก็โดนพวกเครื่องสำอาง พวกครีม พวกมลภาวะต่างๆมาทั้งวันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเวลาที่เราขัดสครับอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการดีท็อกผิวเว้ย ความรู้สึกมันจะเหมือนเราดีท็อกผิว มันจะเป็นแบบว่าผิวของเราเนี่ยมันจะกระชับขึ้นรูขุมขนมันก็จะเล็กลงนะคะ แล้วก็มันจะทำให้ ครีมที่เราใช้อยู่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ครีมที่เราใช้อยู่มันก็จะ ซึมเข้าไปใน ใบหน้าของเราได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าเราขัดผิวแบบนี้นะ ขัดช้าๆแล้วกันนะขัดช้าๆ ไอเห็นดำๆอยู่นี่คือไม่ใช่ฝ้านะเว้ย มันเป็นปาน <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะ มันเป็นปานมาตั้งแต่เด็กแล้วมันไม่ออกสักที นะ เนี่ยคุณผู้ชายนะคะที่สิวเซียนนะคะมีสิวเซียนอยู่ตรงจมูกเยอะๆนะขัดวนไป ขัดวนไปแบบเนี้ย เนี่ยขัดวนไปแบบเนี้ย จะทำให้สิวเซียนของคุณผู้ชายนะคะแล้วก็คุณผู้หญิงเนี่ยหลุดออกไป ใช่ไหม ขัดวนนะคะ เวลาขัดให้ขัดวนขึ้นนะคะ ย้อนตามรูขุมขนนะคะ เวลาขัดหน้าน่ะจะต้องขัดย้อนขึ้น นะขัดวนขึ้นอ่ะ นี่ที่ขัดนี่คือขัดกับสครับโคต้าเนื้อมะขามนะคะเจ้าสครับตัวนี้แหละเนี่ย ฮะ หน้ามันก็จะสะอาดแบบนี้แหละ เสร็จแล้วนะคะเราก็ล้างออกนะจ๊ะ ใสมาก นุ่มมาก หน้านุ่มมากทุกคนคือความรู้สึกอารมณ์ตอนนี้คือมันแบบว่าหน้ามันนุ่มมันเนียนขึ้นน่ะด้วยความที่ว่าเรา สครับของเราเนี่ยมันมีส่วนผสมของน้ำนมใช่ไหมคะมันมีส่วนผสมของน้ำนมแล้วทีเนี้ยพอเวลาที่เราขัดหน้าเสร็จอะเราขัดผิวขัดหน้าเสร็จอะอารมณ์คือความรู้สึกอะมันจะเหมือนเราอะ ทำสปาเพิ่งเสร็จอะคือกลิ่นหอม ผ่อนคลายนะคะแล้วก็ผิวของเราเนี่ยมันจะนุ่มมันจะเด้งขึ้นนะคะแล้วก็ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะมันจะค่อยๆขาวกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะไอตัวสครับตัวเนี้ยกิ๊บแนะนำเลยรีบตามไปใช้ซะนะคะ นี่ ให้ดูค่ะ เห็นไหม ขาวขึ้นนะขามันจะขาวขึ้นนะ เนี่ย ขาลายนะขาลายขาดำเห็นไหมดู ใช้เจ้าสครับตัวนี้เลย ถูเข้าไป หายไปอีกเมื่อกี้รีวิวขนาดนี้ขายดิบขายดีอยู่แล้วใช่ค่ะคือต้องใช้จริงนะคะต้องใช้จริงต้องอะไรจริงนะคือถ้าไม่ใช้จริงไม่กล้าขายแน่นอนนะคะสำหรับสครับตัวนี้นะคะ ต้องใช้ คือประมาณว่า นี่ดูผิว คือต้องใช้ให้ดูอ่ะ ดูนะนี่คือสครับเลย ขัดขาไป ขัดขาวนไปนะคะลูกๆเสร็จแล้วนะจ๊ะ สำหรับ รีวิวการ ขัดสครับนะคะ ไลฟ์ให้เห็นกันเลย นะว่าดูสิดูผิว หลังจากที่ขัดสครับเสร็จก็คือว่าผิวคือแบบเนียนละเอียดกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เหมือนเราเพิ่งทำสปาเสร็จใหม่ๆโอเคนะจ๊ะ ถ้ายังไง ตอนนี้นะคะขอตัวนะคะไปแต่งตัวแล้วก็ไปส่งสครับให้กับลูกค้าก่อนแล้วกันนะคะสำหรับใครที่จะสั่งเพิ่มเติมเข้ามาก็สามารถยังสั่งได้อยู่นะคะ ตัดยอดเที่ยงแล้วกันเนาะยืดระยะเวลาไปอีกเพราะตอนนี้รู้สึกว่าออเดอร์จะเริ่มเข้ามาเยอะๆแล้วนะคะ ก็ยังแพ็คของทันนะคะ และเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย